สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ รถสวยๆเพิ่งเช็คเสร็จหนึ่งคันนะครับคันนี้ได้อุปกรณ์ สองชิ้นนะ ใบดันและผานพรวนนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นหางบุกเบิก หรือหางตัดหญ้ามือสองก็ได้นะครับ คันนี้นะครับเป็น ดี ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบไดเรกนะครับ พอดีสติ๊กเกอร์ข้างซ้ายมันหมดนะครับ คันนี้นะครับผมปล่อยที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กมนะครับ ดูนะครับ เช็คสวยๆเลย อุปกรณ์ด้านท้ายเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางพรวน หางบุกเบิก หรือว่าหางตัดหญ้านะครับ เลือกได้นะครับอ่ะดูเครื่องยนต์ครับ ไม่หลวมไม่ไอครับ ดูน้ำหน่อยครับ เปิดฝาหม้อน้ำหน่อยนะครับ สองพันแปดสิบห้า ชั่วโมงการทำงานครับ รถสวยๆเลยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับอ่ะโอเค ปิดครับ ใครสนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับอ่าช่างล่ำตกใจอะไรไม่รู้ช่างล่ำ <laughs> อ่าดูโฟวิวหน่อยลูก ดูโฟวิวหน่อยนะครับ ดูโฟวิวขับสี่นะครับอ่า ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นสองเพลานะครับ นี่ครับ ระบบโฟวิวใช้งานได้ปกตินะครับ นี่อุปกรณ์นะครับ ด้านท้ายเราเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวนนะครับผานบุกเบิกนะครับ หรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้าเลือกได้นะครับ ใครสนใจโซนภาคใต้อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ตัวนี้ชุดแต่งเต็มนะครับ ได้หน้ากากได้ท่อซิ่งได้เสาค้ำหลังคานะครับ ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ออกผ่านธกสได้นะครับ หรือว่าจะผ่อนผ่านสหกรณ์ก็ได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ